สิเฮ็ดลาบ เห็ด เผิ่งขม เห็ดเผิ่ง ไอ้ นี่เมีย เห็ดเผิ่งยูคา ใส่ผงนัวเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกผงลงไปบ่ใส่หลายเด้อค่ะเดี๋ยวเผ็ดเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ได้หลาย ใส่น้ำปลา เอาสิว่าใส่หลายเด้อค่ะเพราะว่าตอนต้มใส่เกลือแล้วค่ะ แล้วก็ หอมผักชี ใส่เข้าไป ใส่มะนาวเนาะค่ะเพิ่มความเปรี้ยวผู้ใดมักเปรี้ยวแห้งๆก็ใส่หลายๆ คนบาด โอ้ยแต่เสียบค่ะ เห็ดเผิ่งยูคาเนาะค่ะเห็ดเผิ่งขม ก้อยจ้ะก้อย ก้อยจ้าก้อยเสียบเสียบก้อยเห็ดเผิ่ง น่ากินมากๆ เดี๋ยวเราก็จะชิมนะคะ อืม แซ่บจางน้อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาน้อยหนึ่ง แซ่บๆเลยค่ะ ขอบคุณจ้า